คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวกันบ้างนะคะ คู่นี้นะคะบอกเลยว่าถูกใจพี่ๆนักข่าวแน่นอนสำหรับคุณเสกแล้วก็คุณกานต์
อืม ค่ะ
วิภากรนั่นเองนะคะลุ้นๆรักๆเลิกๆแม้วันนี้ชื่นมื่นสมหวังสักทีนะคะพี่เสกพี่กานต์สวีทไม่หยุดเลยทั้งกอด
เออ โอ้โฮหวานจัง
ทั้งหอมกันตลอดเลยยิ่งกว่าคู่รักวัยรุ่นที่เพิ่งปิ๊งรักกันใหม่ๆซะอีกนะคะ
เออ ค่ะ
VTR ที่เปิดในงานค่ะก็มีเพลงประกอบขอตายในอ้อมกอดเธอ
อืม
ที่เสกนะตั้งใจแต่งแล้วก็ร้องให้พี่กานต์ที่สุดแสนจะหวานเลยแล้วก็ในช่วงที่ร็อกเกอร์สุดฮอตนะคะขึ้นพูดความในใจเนี่ย
โอ้โฮเพลงนี้ ค่ะ
ความรู้สึกนะคะบอกเลยว่าประทับใจแขกในงานมากจนเรียกเสียงฮาปนซึ้งเลยค่ะ
อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วผมเป็นไบโพล่าบางทีผมทำอะไรไม่ค่อยถูกเมื่อเช้า ไม่ได้นอน แต่บอกโกหกเขาบอกว่านอน2 ชั่วโมงหลับจริงๆจากเมื่อคืนนี้จนถึงวันนี้หลับไปชั่วโมงเดียว แต่พอเห็นทุกคนช่วยกันทำโน่นทำนี่โดยที่เราเองไม่ได้ ยื่นมือเข้าไปช่วยเลยผมมีความรู้สึกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนมากซาบซึ้งมาก เมื่อกี้ตอนที่เพื่อนขึ้นมาพูดก็ น้ำตาซึมไปหน่อยนี่พูดไปพูดเยอะไม่ได้เลยจะร้องไห้เลย
อืมนะคะกลั้นน้ำตาเอาไว้เลยเห็นไหมล่ะอืมค่ะ
นี่ไง ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือในงานนี้ค่ะทีมข่าวได้สัมภาษณ์น้องเสือนะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณเสกและคุณกานต์ด้วยแล้วก็น้องเสือก็บอกกับเรานะว่าหากย้อนกลับไป
อืม
4-5 ปีแล้วก็จะเชื่อเหมือนกันนะว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะกลับมาคืนดีก็มีวันนี้ได้เหมือนกันเนี่ยแหละนะคะยังไงก็ต้องกลับมาเจอกัน
อืม ค่ะ อ้อ
ซึ่งเป็นความตั้งใจของตัวเองที่จะจัดงานแต่งให้กับพ่อกับแม่มีความสุขที่สุดค่ะส่วนเรื่องการป่วยคุณพ่อตนเองนั้นก็ต้องดูแลต่อไปรวมไปถึงคดีความของคุณแม่ด้วยที่ตอนนี้ก็มีมากมายอยู่นะคะคุณ
อืม ค่ะ ใช่เออ
น้องเสือก็ให้ได้แต่ให้กำลังใจค่ะสำหรับตัวเองแล้วนะคะตอนนี้ก็ห่างจากแฟนสาวชาวจีนนะคะ
อ้าวโสดแล้วเหรอ
คุณผู้ชมค่ะคือแฟนเขาอยู่ต่างประเทศนะเนาะตอนนี้ก็ขอใช้สถานะโสดสนิทได้สักพักแล้วคุณผู้ชม
อืม
ตั้งใจเป็นของขวัญให้พ่อแม่เลยครับ ให้ครอบครัว
เป็นห่วงอาการป่วยพ่อไหมคะ
ก็เป็นห่วงครับ แต่ว่าก็ดูอยู่ว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆครับครับ
เรื่องคดีแม่ล่ะคะ
เรื่องคดีแม่ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับเขาเรื่องคดีหรอกเขาก็ไม่อยากให้ อะไรมาคดีพวกนี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวโสดครับ
ก็คือณตอนนี้สถานะเราโสด
ใช่ครับ
เท่ากับว่าแฟนชาวต่างชาติของเราก็คือ say goodbye กันแล้วหรือยังไง
แต่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ครับ
ค่ะโสดแล้วก็ทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่กันต่อไปนะคะ
ค่ะ
มาดู